แพ้ใครไม่แพ้ถ้าแบบแพ้พี่ใบเฟิร์นแหละให้คนเดียวเดี๋ยวให้คนเดียวให้คนเดียวละกันเราคุยกับไม่กับใบเฟิร์นเรื่องนี้อะไรก็กกก็็็ได้คุยครับวันที่ถ่ายอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าพี่นายเขาคุยกับพี่ใบเฟิร์นอะไรเงี้ยเราก็บอกขอคุยด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยครับมพี่บอกว่าวันนี้ถ่ายงานกับพี่นายสนุกจังเลยอันนี้เป็นการเป็นการบอกเป็นการบอกเขาไปเสรียว่าแบบพี่นายน่ารักมากทำงานแล้วสนุกด้วยเอออย่างเงี้ยครับผม พอเราจะทําเพลงที่3ามนะครับชื่อเพลงว่าเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับผมเป็นซิงเกิลที่3ของพีเนี่ยพี่รู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงชา้าแล้วก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอารมณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเรา,<ม>เ,ราเราทำช็อตฟิล์มตัวนี้ดีกว่าเพื่อมาขยายอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเพลงนี้ด้วยครับปกติเขาจะปล่อยเพลงก่อนแล้วได้ตามด้วยมูีหรือตามด้วยช็อตฟิล์มแต่ของพี่ยังไม่มีใครได้ฟังเพลงเลยใช่ครับอฟีมาก่อนเลยจะเป็นเรื่องยื่นี้คือจริงๆตั้งใจให้คนเข้าใจความรู้สึกของตัวเพลงก่อนอยากให้เข้าใจว่าจริงๆแล้ว m มสเซจข้างในตัวเพลงนี้มันจะเป็น m o ูดแอนโ n e ประมาณไหนในความเข้าใจของพีแล้วก็พุ่มกลับด้วยครับผมแล้วก็แต่ว่าจริงๆเราอ่ะคือเพลงนี้พี่ว่ามันแล้วแต่คนแต่ตีความนะครับจริงๆแล้วคนเรามันมันมีหลายเรื่องราวเป็นเรื่องราวส่วนตัวนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยจริงๆก็ก,ก็อยากให้ทุกคนลองไปฟังกันดูครับพี่พมิสช่วยในการดีไซน์เรื่องราว โจจริงก็มีนะครับจริงๆจริงๆหลักๆก็เป็นพีเวิร์กับทางพุ่มกลับอะไรเงี้ยครับผมมากกว่าว่าจริงๆเราอยากให้เรื่องราวของของหนังสั้นเรื่องนี้มันเป็นไปนทางไหนอะไรเงี้ครับผมก็ตัดสินใจกันหลายๆรอบมากๆครับจนมาได้มาเป็นเวอร์ชันนี้ครับผมแล้วก็เป็นการจบที่จบประมาณนี้ครับเวอร์ชันเรื่องเนื้อหามันเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรบ้างครับคือเนื้อหาข้างในช็อตฟิลมทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นเป็น,ปนตัวละคร2ตัวนะครับ<ม>ชื่อคิดกับโชว์เงี้ยครับผมก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็พอพอรู้จักกันได้เยอะไไดด้้มีโอกาส อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันกลายไปเป็นเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเห Maybe. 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 ็นว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนพอคนเรามันมันมันไม่ได้แบบมีอะไรเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบมันก็เลยทาให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆมากมายอะไรย่างเงี้ยความฝันมันก็มองกับคนละแบบนู่นนี่นั่นมุมมองเราต่างๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเราได้กลับมาเจอกันในเวลาที่มันอาจจะเป็นเวลาที่มันถ่านไปแล้วเวลาที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ ก็ได้กลายมาเป็นแบบความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็นความผูกพันที่มีให้กันครับคาดไม่หวั่คิดไหมครับว่าคนที่จะมาเดินร่วมกับเราด้วยต้องเป็นแบบใครก็ก็ก็มีมีคิดไปหลายๆแบบหลายๆคนครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ได้คุยกับทางพี่เบลด้วยแล้วก็ทางพี่ผู้กำกับด้วยครับผมก็เลยคิดว่าเป็นพี่นายดีกว่าครับรีเควนอีกอะไรนะฮะรีเควนอีกไม่ได้รีเควนนะได้เร่วมงานกับพี่นายเป็นไงวะ ด,ดีใจครับดีใจก็ได้มีโอกาสติดตามผลงานพี่งานแบบพี่นายหลายๆงานครับผมแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่นายก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พีรู้สึกว่าเออมัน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 ทำให้พี่ได้ได้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งเลยแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทํางานกับคนหลายๆคนด้วยครับเขาถามเรื่อความรู้สึกโดนใจเราไหม พี่นายเขาทําอะไรเขาขยับมือเขาโดนใจกันแล้วค่ะทีพีซีนดราม่าค่อนข้างเยอะเราคือสามยังไงกับนาก็ที่จริงมีการเวิร์กช็อปกันก่อนหน้าครับผมมีการทํากันบ้านกับบทกันมาแล้วก็พยายามจะจูนหากันเพราะว่าจริงๆเวลาพีกับพี่นายเนี่ยค่อนข้างจะแมทชิ่งกันยากมากๆพี่นายเขาก็ค่อนข้างยุ่งด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามจะทําสิ่งนี้ให้มันดีที่สุดครับก็อยู่ในช็อตฟิล์มเส้นเรื่องเดิมทีวีซีนอารมณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้างอารมณ์ก็จะมีแบบความรัก จะมีแบบดราม่าอะไรเงี้ยก็ก็มันก็มีหลายๆอารมณ์นี่แหละครับพยายามจะทําให้มันคบคบทุกอารมณ์ที่อยู่ในหนังซันเรื่องนี้ครับผมซีนอารมณ์ก็พี่นายเขาเก่งมากๆครับอย่างวันที่ไปอะไรเงี้ยเทคสองเทคเองพี่นายก็ได้แล้วครับเออแล้วจริงความรักล่ะอะไรนะฮะไม่เห็นจะมีคุกกี้อะไรเลยมันก็แบบธรรมดาธรรมดามันมีแบบบอกมีแบบอารมณ์แบบบอกลมบอกรักอะไรอย่างนี้ด้วยสื่ออะไรอย่างนี้ครับก็ก็ ก็เขินบ้างนิดหน่อยครับผมตอนเล่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแต่มันก็เป็นบทบาทอะไรเงี้ยที่พี่พี่นายกับพี่ก็ทํามาเป็นตัวละครนี้แหละครับเวิร์กช็อปอะไรนะครับมาเวิร์กช็อปครับมีเวิร์กช็อปหลายหลายซีนที่อยู่ในนี้ด้วยครับเวก็อปไปแล้วยังไม่เคยดีขยังไม่ได้ใส่เลยหรือเปล่าก็พี่นายเขาแบบน่ารักไงโปรเจกต์นี้ทำนานไหมคะอะไรครนะคิดนานครับผมจริงๆตัวเพลงนี้แล้วก็โปรเจกต์นี้เราคิดกันมานานมากๆครับแล้วก็พยายามจะทำทำโปรเจกต์นี้ให้มันดีที่สุดครับผมเพราะว่า คือตอนแรกอ่ะเราเราแบบเราคิดวุ่นไปเยอะมากอะไรเงี้ยจะเป็นแบบหนังสั้นแบบกี่นาทีจะเป็นใครจะทํากี่เวอร์ชั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ได้มาเป็นตัวนี้ครับเราแพ้ความหล่อมั้งใคะแบบหนุ่มๆจะหล่อมากแพ้ใครไม่แพ้ถ้าแบบแพ้พี่ใบเฟิร์นแหละให้คนเดียวเดให้คนเดียวเดีให้คนเดียวละกันแล้วพี่ก็ไม่กับใบเฟิร์นเรื่องนี้อะไรพี่นายมาเล่น ก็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 ได้คุยครับวันที่ถ่ายอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าพี่นายเขาคุยกับพี่ใบเฟิร์นอะไรเงี้ยเราก็บอกขอคุยด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยครับผมเรบอก้พี่บอกว่าวันนี้ถ่ายงานกับพี่นายสนุกจังเลยอันนี้เป็นการเป็นการบอกหรือเปล่าบอกเป็นการบอกเขาไปเสิร์ฟว่าแบบพี่นายน่ารักมาทำงานแล้วสนุกด้วยเอออย่างเงี้ยครับผมถ่ายถไทยจริงจริงสองวันครับผมเห็นได้วบริษัทมีอ่ะี่มาช่วยด้วยใช่ไหมครับได้อะไรนะ ใช่ครับผมก็จะมีพี่สองเป็นผู้มกับได้มาทํางานด้วยครับจริงๆตัวพีเองกับพี่สองได้มีโอกาสทํางานกันหลายๆงานแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นงานโฆษณาบ้างงาน<ม>อย่างเอ่อมิวสิกวิดีโอมันดีเลยอย่างเงี้ยครับตอนได้พี่สองมากำกับด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบคนละมุดอันโทนกับสิ่งนี้เลยแล้วพอเรารู้ว่าจริงๆแล้วพี่สองเองเนี่ยเขาก็จบฟิล์มมาด้วยเล้รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็ยังไม่เคยทำเรา<ม>เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ความใหม่ตรงนั้นด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ชวนพี่สองมาทำงานตรงนี้ครับ จริงๆที่กินเมื่วานี้เส้นเรื่องมันมาจากเพลงของเราเนี่ยใช่ครับแต่เนืเพลงของเราซิกิร์นี่เนื้อหาก็จะเป็นแนวนี้เลยใช่ครับผมก็จริงๆเพลงก็จะเล่าอย่างเงี้ยนะครับว่าจริงๆเหมือนเหมือนคนเราแบบผ่านความสัมพันธ์ที่ที่มันอาจจะล้มเหลวมาจะแบบว่าล้มเหลวในความสัมพันธ์มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าณตอนนี้ที่เรากําลังมีความรักที่ดีอยู่เราก็อยากจะให้มันดีไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม ีวิตเราใส่ไปไหมไปนะชีวิตเราใส่ไปได้ดปงพี่โสดอะเสกไอ้ที่ที่เพลงนี้เจฟพึ่งใส่เจฟพึ่งใส่สาระไม่ได้เลยจ่ใครเหรอเจฟครับได้ทำงานกับพี่เจฟครับผมแล้วก็เคยทำงานกับพี่เจฟแล้วเป็นที่เป็นเมนเทอร์ด้วยกันที่ใน789ใช่ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็พี่เจฟเขาก็เป็นคนเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วจริงๆแบบเราบีฟกับเขารอบสองรอบอย่างที่ที่พี่เจฟให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ย แป๊บเดียวเขาก็ได้คอนเซปต์นี้กลับมาเลยแล้วก็เป็นคําที่พี่รู้สึกว่าเออมันตรงกับเรื่องราวที่เราต้องการอยากจะเล่าด้วยครับเราเล่าเรื่องอะไรพีพี่ของเขาเอาไรเขาฟังพีฟะแล้วเขาฟังเขาถึงแบบเฮ้ยตอบก่อนบอกว่าโสดทำไงอันนี้เกี่ยวกับงานใช่ไหมพี่อะไรไม่เกี่ยวกับงานก็บีบของเขาแล้วครับว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนตัวพี่เองพี่ก็อยากจะเล่าพาร์ทหนึ่งของชีวิตพี่ที่ก็มันก็เป็นพาร์ทหนึ่งที่แบบคนเราไม่ใช่ความสุขความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยปนๆกันไปอะไรเงี้ยพาร์ทหนึ่งของพี่พี่รู้สึกว่่าาไมอยกใ ความสัมพันธ์ที่ที่เรามีอยู่ตอนนี้อยากให้มันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่กลับมาเป็นแบบเสียใจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผม<ต>จนจนพี่เจเคก็ได้คำนี้ออกมาครับแต่เพลงของเจสส่วนใหญ่จะต้องตีความหลายชั้นหน่อยนะกว่าจ,จะเข้าใจครับจะค่อนข้างจะลึกอะไรเงี้ยครับเป็นความเป็นของ เราเราก็เลยทําหนังสั้นเข้ามาก่อนครัว่าเพื่อเพื่อให้แบบทุกคนอาจจะเข้าใจความหมายแมสเซจที่เราต้องการจะสื่อสารมากขึ้นเห็นหนังสั้นไปแล้วแล้วเพลงเหรอครับจะตามมาเลยไหมครับครับเพลงนี้จริงปล่อยไปแล้วตอนนี้เลยในในสตรีมมิ่งครับสามารถฟังได้เลยแล้วก็เอ็มวีนี่แหละครับที่จะปล่อยวันที่สิบเก้าครับเดี๋ยวกลับไปนักแสดงก็จะมีซีนเพิ่มเข้ามาด้วยครับกลับไปนักแสดงที่ การเลือกเพราะว่าพีเองก็มีแฟนฐานแฟนนอกจากไทยเองต่างประเทศก็มีการเลือกกแสดงจะมาร่วมในในผลงานแต่ละอย่างมันมนต้องคำนึงถึงอะไรบ้างกับคือก็ก็หลายๆอย่างมากๆเลยนะครับผมจริงๆแบบพยายามเลือกให้มันตรงคอนเซ็ปต์เพลงมากกว่าครับคือเรามองคอนเซ็ปต์เพลงเป็นหลักเรามองเนื้อหาที่เราต้องการสื่อสารอะไรเงี้ยเป็นหลักแล้วก็เราคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยเราเราอยากจะได้เคมีใหม่ๆด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราทางานใหม่ๆเราอยากจะ ให้มีความรู้สึกใหม่ตลอดเวลาให้มีความรู้สึกเฟรชกับงานของเราตลอดเวลาเราก็เลยพยายามเลือกคนใหม่ๆมาเล่นด้วยตลอดผลงานอยากจะให้เอร์ไวเลยไหมคะอยากจะให้เป็นเป็นกลุ่มจีนหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างกรก็อยากอยากให้ถูกใจแฟนๆทุกคนมากกว่าครับผมไม่ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยหนังสั้นเรื่องนี้จะไปถึงแบบระดับนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยแค่เรารู้สึกว่าเราเออเราตั้งใจทางานตรงนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนที่ได้รับดูครับได้รับชมก็หวังว่าจะชอบกันครับตอนนี้กริ่มปั่นเรื่อปั่นว ก็เริ่มปั่นวิวได้แล้วครับก็สามารถไปปั่นวิวหนังสั้นกันได้แล้วแล้วก็รอ m อออกวันที่19ครับผมแล้วก็อย่างที่มีประกาศไปว่าจะมี exhibition ด้วยครับได้ครับยังไงก็ฝากนะครับเป็นช็อตฟิล์มนะครับเส้นเรื่องเดิมนะครับผมปล่อยไปแล้วที่ YouTube c h anel n p p ่ i t Entertainment นะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ MV นะครับจะปล่อยมาวันที่19นะครับสตรีมมิ่งก็เพลงนี้นะครับเส้นเรื่องเดิมก็สามารถรับชมรับฟังได้ทุกช่องทางเลยครับ เราเราก็ตั we, we ้งใจเรื่อกไงเราก็รู้สึกว่าไม่ม <oh anyway> right ีความชอบใส่เป็นดิจินะในการนำเสนอไม่มีเรื่องส่วนตัวอะไรเลยทุกอย่างเป็นแบบงานล้วนๆตอนที่คุยกันอะไรเงี้ยเรามีนําเสนอเขาแหมแบบว่าเราอยากได้คนนี้อยากว่าแมวคนนี้ตั้งเลยอะไรเงี้ยก็มีครับมีคุยกับทีมหลายๆคนอะไรเงี้ยครับผมจริงๆแบบเราเราก็คุยกันเยอะมากๆเรื่องเรื่องจะเลือกคนมาแบบเล่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราต้องดูด้วยว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเคมีเราเขาเราสามารถไปด้วยกันได้ไหมด้วยอะไรเงี้ยครับ พี่นเดชเหรอไม่ได้อะไรนะอันนี้คือของเขาผ่านสื่อแล้วพี่นเดชคิววางก็มาเล่นให้ด้วยนะแต่พี่ขอทีไรก็ได้ทุกอย่างเลยนะสี่นั่นนะสิพี่นเดชรอลุ้นเลยได้ไหมคะอะไรนะก็ในอนาคตละกันครับผมยังไม่รู้เหมือนกันสิ่งดีเปนสีจะต้องตามมาแล้วไงแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลที่ถัดถัดปล่อยๆถัดมาครับผมเพราะว่า อันนี้วางไว้เป็น EP เหมือนของบิวกินครับอันนี้ก็จะเป็น5เพลงเหมือนกันนี่เพลงที่3ครับผมแล้วมีวางให้พี่นาเดชไว้อย่างไรเป็นอย่างไงดีสไตล์เป็นยังไงพี่นาเดชที่วางให้ทุกวันนะพี่เคลียร์เกียร์ป้าพี่แค่พี่นาเดตฟังนะเอาเอาคิวงานทั้งหมดออกเอาเลยนะฮะเอาเลยนะฮะทุกคนเอ่อคนหนึ่งพี่เล็กพี่ก็มีให้ทุกวันพี่ไมค์พี่มีให้ทุกวัน พี่นายพี่ก็มีทุกวันไงแหม่เวลาได้ใช่ไหมครับแหม่เวลาได้ใช่ไหมพี่รักทุกคนค่ะบิวกินบ้างไหบ้างบิวกินบ้างเพลงนี้บิวกินบ้างไหบ้างบิวกิ้นอะไรครับก็ก็จริงๆตอนที่ไปแฟนมิทติ้งด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสดูดาร์ฟด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบิวกินเขาบอกว่าเออก็ดีนะเขาชอบแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันก็ใหม่มากเพราะว่าตัวพี่เองพี่ปกติเราเราทำเพลงมีเดียมตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวิธีการร้องอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ครั้งน เออเป็นเพลงที่แบบสื่ออารมณ์เยอะๆอะไรเงี้ยพี่กิดว่าบอกว่าเออเขาก็ชมเราแบบทำได้ดีเขามให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเพิ่มเติอมอะไรไหมครับก,ก็ก็มีนะครับเขาก็แบบเอ้ยลองแบบนี้ไหมตอนตอนเปิดเพลงให้ฟังแรกๆอะไรเงี้ยดาฟแรกๆเขาบอกว่าเออเธอลองแบบเปลี่ยนตรงนี้สิเธอลองทำอย่งนี้เพิ่มสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรนะคะ ฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็มันมันคนละสไตล์คนละแบบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็แนะนําในพาที่เขารู้สึกว่าเออมันมันน่าจะเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นในมุมมองของเขาอะไรเงี้ยมุมมองเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมอะไรที่มันดีก็ก็ก็ปรับแก้ตามที่เขาบอกรัปปี้เขาได้ดูอย่างถูกได้ดูครับได้ดูแล้วก็จริงๆไปดูดาบพร้อมกันที่ที่ญี่ปุ่นที่าส่งให้ดูคนแอะไรฮะเปิดดูพร้อมกับทีมเพราะว่าแบบเหมือนดับส่งมาเราก็รู้สึกว่าเอยดูพร้อมกันไหมไหนไหนก็แบบเราจะได้มีแบบฟีดแบคได้เลยอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ